นะครับ ก็มีแฟนเพจว่าอยากเรียนวิชาเลี้ยงปลาไหลนะครับ เดี๋ยวมาฟังขั้นตอนการเลี้ยงปลาไหลกับเฮียเหลาครับ ขั้นตอนแรกครับ แล้วก็ปลาไหลไปลงโอ่งกันนะบ้าน มันสิฟูอังลองเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ ก็ยังว่าสิเฮ็ด สิเฮ็ด ครับพี่น้อง มื้อนี้เฮียเหลาสิมีโครงการเลี้ยงปลาไหลนะพี่น้องเนาะ ปลาไหลนี่พี่น้อง ปลาไหลน้อยไปซื้อมาตัวละ 25 สตางค์นี่ เป็นแสนตัวเด้อพี่น้อง ถ้าคอยเบิ่งเด้อ มันสิสุดยอดมากเลยนะครับ อันนี้คือขั้นตอนเลี้ยงปลาไหลในโอ่งแดงเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เฮียเหลาคิดค้นขึ้นมาเอง เลี้ยงปลาไหลในโอ่งแดง ก็เฮ็ดขายมาได้ 12 เที่ยวเลยเนาะพี่น้อง ก็โลละ 180 ก็ได้อยู่ดอก หมดโอ่งนี่ก็ทีละอยู่ 20,000 พี่น้อง 4-5 เดือน 5 เดือนพี่น้องนี่ได้ขายทางนั้น ก็ถือว่าเพิ่มรายได้อยู่พี่น้องเลย แต่ใครกลัวบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ดอก สุดยอดอีหลี หลังจากเอาลูกพันธุ์ลงไปเลี้ยงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาผักตบแล้วก็ขี้ตมลงอีกจักประมาณฝ่ามือหนึ่งสูงเนาะ ฝ่ามือหนึ่งประมาณนี้ สั้นขึ้นฝ่ามือหนึ่ง เขาอยู่ จ่งไว้อีกจักอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็เอาหัวอาหารปลาดุกมันถิ่มไว้ บัดนี้ต่อไปก็ค่อยเอาเศษอาหาร เศษซากผัก ซากพืช ซากสัตว์มาใส่ให้เขากินพี่น้อง แล้วอีกจักเดือนหนึ่งก็เอาน้ำใส่อีกจักหน่อย จักศอกหนึ่งเลยพี่น้องเด้อ จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว สุดยอดมากครับ